นี่ครับพี่น้องด้านท่าเรือที่2นี่ครับ ป๊าดนี่ครับ โอ้โหด้านท่าเรือที่2คนก็หลายนะครับ นี่ครับพี่น้องนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยนะครับนี่ครับ โอ้โหด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับเป็นธงสีเหลืองครับนี่ครับพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อครับ นี่แหละครับคือ ภาพบรรยากาศของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาเที่ยวเมืองไทยในช่วงหน้าฝนนี่ครับ โอ้โห วันนี้ท่าเรือก็แทบแตกครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ใส่เสื้อปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับนี่ใส่เสื้อปืนใหญ่อาร์เซนอล ด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ ห้างไอคอนสยามนี้ช่างสวยงามเสียเหลือเกินครับ ในช่วงค่ำยามแลงตอนนี้ก็เป็นเวลา 1 ทุ่มกว่าๆนะครับ โอ้โห เริ่มมาพี่น้องเอ้ยนี่ครับมุมนี้สวยจริงๆครับไอคอนสยามนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ เปิดไฟแล้วสวยงามเนาะ สูงจริงๆ ขอกราบทักทายสบายดีเด้อสวัสดีนะครับ FC เด้อเดี๋ยวคลิปนี้บรรณาจะขอพาทุกคนมาเที่ยวมาชมภาพบรรยากาศอยู่ที่ท่าเรือของห้างไอคอนสยามนะครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็กรุ๊ปทัวร์ครับเป็นธงสีส้มครับนี่ครับ คึกคักสุดๆตอนนี้นี่ครับ ป๊าดนี่ครับ โอ้โห นี่ใส่เสื้อปืนใหญ่อาร์เซนอลครับโอ้โหวันนี้สุขใจจริงๆนะครับ <laughs> มาเจอ FC ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ ด้านพื้นก็เป็นริเวอร์ซิตี้ครับ เพิ่นก็มาล่อล่องเรือสำราญเนาะ ในช่วงค่ำยามแลงนี่ครับ ก็มีหลายลำครับมีทั้งสมายริเวอร์ไซด์ แล้วก็ เจ้าพระยาปรินเซสนะครับอลังกาครูซนะครับ ก็หลายลำนะครับ เรื่องการท่องเที่ยวของไทยนี้ คึกคักสุดๆนะครับไม่มีใครสู้เมืองไทยได้นะครับเรื่องการท่องเที่ยวนี่ครับ นี่ครับที่เดินนี่เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆ บางคนก็จะเข้าไปที่ห้างไอคอนสยามบางคนก็จะมาที่ท่าเรือครับ ตรงนี้ก็มีอยู่5ท่าเรือนะครับ มี5ท่าเรือ อันนี้เป็นท่าเรือที่2ด้านพ้นเป็นท่าเรือที่1ครับ ด้านตรงหน้าเป็นท่าเรือที่1นะครับ มาแล้วครับสมายริเวอร์ไซด์ครับเรือสมายริเวอร์ไซด์ เห็นแล้วก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายอย่างไรพี่น้องเอ้ยก็มีแต่ความสุขใจนะครับนี่ครับมาแล้วครับอันนี้เป็นอลังกาคูดอันนี้อลังกาคูด ตอนนี้ก็กรุ๊ปทัวร์ครับนี่ครับ สมายริเวอร์ไซด์มาแล้วครับ เสียงเพลงแบบนี้ต้องเป็นสมายริเวอร์ไซด์อย่างแน่นอนครับนี่เข้ามาแล้วครับ สมายริเวอร์ไซด์ โอ้โหนี่ครับพี่น้องนี่ครับ สมายริเวอร์ไซด์ครับ คิดว่าน่าจะมาจากมาเลเซียเนาะนี่ครับคิดว่าน่าจะมาจากมาเลเซียนะครับ นี่ครับ มาจากมาเลเซียอย่างแน่นอนครับ โอ้โห นี่ครับ เยอะจริงๆนะครับทุกคนบ่าวนัทก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายอย่างไรนะครับนี่ครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆเรื่องการท่องเที่ยวของเมืองไทยครับ อันนี้แค่ท่าเรือที่2นะครับ ก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับ เอาวันนี้จะพาพี่น้องไปท่าเรือที่4ที่5เนาะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ต้องขอเรียนเชิญเด้อ ขอเชิญมาที่ห้างไอคอนสยามขอเชิญมาล่องเรือนะครับล่องเรือสำราญล่องเรือดินเนอร์นะครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวนะครับ โอ้โหเยอะจริงๆ ป๊าดด้านนี้ก็กรุ๊ปทัวร์ครับทุกคนนะครับ โอ้โห วันนี้ทัวร์ลงเมืองไทยนะครับ ด้านพูนก็กรุ๊ปทัวร์ครับนี่ครับ ไปบัดนี้เข้าไปท่าเรือที่4ที่5ครับ มานั่งรอลงเรือครับ ชื่นใจเนาะณวันถ่ายคลิปนี้ก็น่าจะไม่น้อยกว่า 15 ล้าน 6 แสนถึง7 แสนนะครับเพราะว่าเมื่อวันที่15เนาะ15 มิถุนายนก็15 ล้าน 5 แสนนะครับ นี่ครับเพิ่นก็ย่างไป ท่าเรือที่4ที่5ครับ โอ้โห ด้านนี้ก็ล้นหลามครับด้านนี้ครับ เป็นท่าเรือที่4ครับด้านนี้นี่ครับท่าเรือที่4ด้านพูนเป็นท่าเรือที่5ครับ โอ้โหคึกคักสุดๆครับ นี่เพิ่นก็มาต่อแถวลงเรือครับมาต่อแถวลงเรือสำราญครับ ว้าแถวยาวจริงๆวันนี้แถวยาวมากครับ โอ้โหมุมนี้สวยจริงๆมุมนี้ ห้างไอคอนสยามนี้ งดงามจริงๆ โอเคต่อไปเดี๋ยวจะพาเข้าไป ด้านในห้างเนาะแล้วก็จะได้กล่าวลา FC กลับห้องนะครับ แต่ด้านหน้าลานน้ำพุก็มีงานนะครับแต่ไม่รู้ว่ามีงานอะไรครับ ซึ่งมาคราวก่อนก็มีงานโดราเอมอนเนาะ แต่มารอบนี้ก็มีงานใหม่นะครับ ต่อไปเข้าไปในห้างเนาะ เข้าไปในห้างกันดีกว่าครับ ช่วงหน้าฝนก็ต้องมีอุโมงค์นะครับ เป็นอุโมงค์กันฝนครับนี่ครับด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ยนี่ครับ นักท่องเที่ยวล้วนๆนะครับที่เห็นนี่ครับ ป๊าดนี่ครับ เอา เราเข้าไปในห้างกันดีกว่านี่ครับ คนออกมากันหลายครับ คนเข้าไปกันหลาย อันนี้เป็นด้านในห้างนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบเย็นฉ่ำครับ Hello ใส่เสื้อผู้ใหญ่อาร์เซนอลนะครับ <laughs> ใส่เสื้อตัวเดิมๆนะครับ แต่ก็ซักอยู่นะครับ <laughs> เข้ามาแล้วครับอันนี้เป็นชั้น M นะครับ ของห้างไอคอนสยามอ๋ออันนี้เป็นชั้น G ครับอันนี้เป็นชั้น G ครับนี่ครับ เราขึ้นไปที่ชั้น M กันดีกว่า ชั้น G ก็เป็นโซน ร้านอาหารครับ โซนสุขสยามครับ มาครั้งใดก็เหมือนมาบ้านครับมาห้างไอคอนสยามนะครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจะลงไปที่ท่าเรือนะครับ ถ้าใครจะมา ดูการโชว์น้ำพุก็จะโชว์อยู่3รอบนะครับ รอบ1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มเนาะ อันนี้เป็นชั้น M ครับอันนี้เป็นชั้น M หอมหอมพี่น้องเอ้ย ทั้งหรูหราทั้งหอมครับ การไปการมาง่ายนะครับมาทางเรือกับรถไฟฟ้าครับสายสีทองครับ ถ้าทางเรือก็ไปลงเรืออยู่ที่ท่าเรือสาทรครับราคา8 บาทนะครับ8 บาท ตอนนี้เป็นทางออกครับ แต่ถ้ารถไฟฟ้าสายสีทองก็16 บาทนะครับ มา2ต่อนะครับต่อแรกก็เป็น BTS ครับ มาที่ สะพานตากสินแล้วก็ มาที่กรุงธนบุรีครับแล้วก็ต่อด้วย สายสีทองครับ แต่ถ้ามาทางเรือก็มาที่สะพานตากสินแล้วก็มาต่อเรือที่ ท่าเรือสาทรนะครับ นี่ด้านนี้ก็เป็นทางลงสุขสยามครับด้านนี้นี่ครับสุขสยามนะครับ เดือนหน้าก็จะมีงาน แห่เทียนพรรษาด้วยครับ แห่เทียนพรรษาอุบลครับ บ่าวนัดก็จะไปตั้งแต่วันที่7นะครับ เดินทาง เช้าวันที่7ไปถึง อุบลก็น่าจะค่ำๆนะครับ จะอยู่ถึงวันที่15นะครับ ไปหลายวันนะครับไปเที่ยวอุบลครับ ด้านนี้ก็เป็นทางออกนะครับ ดีออครับ แค่ห้างนี้ก็กินขาดเนาะ ยอดนักท่องเที่ยวนี่ครับ แค่ห้างเดียวก็โอ้โห แล้วใครจะสู้เมืองไทยได้ครับ ออกมาแล้วครับต่อไปต้องขอตัวนะครับทุกคนขอตัวกลับบ้านเด้อนะครับ ด้านบนก็เป็นรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีเด้อสวัสดีนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับ